เรือมี13ซีรีส์่สองสเปคก่อนเปิดตัวจริงๆอัปเกรดประสิทธิภาพ3ด้านเลยทีเดียวแก้อาการเกมเมอร์หัวร้อนได้เป็นอย่างดีถ้ากามาเในข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในวันสแปนในกาสาสิบะทีไนพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับผู้ใจแพา์ข่าวสารที่มาเด็ดแบบนี้เป็นประจำทุกวันวันนี้เราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือนะครับในรุ่นของเร a l มี13 series ตัวนี้เดียวมีการอัปเกรดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสเปคต่างๆครบถึง3ด้านเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจัดเต็มในรูปแบบไหนบ้างนะครับ อันแรกก็คือหน้าจอครับตัวนี้เนี่ยลื่นไหลด้วยรีเฟรชเรท90เฮรตตลอดการเล่นเกมนะครับหลังจากที่เรีย m มีเนี่ยได้มีการประกาศเคประสิทธิภาพของโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับในกลุ่น Number Series อย่าง Realme 13 Series นะครับที่จะมารพร้อมกับสโลแกนสป e ด2วิ v ต c t รี y นะพร้อมกับเขย่าตลาดอ pper Mid Ra n g e Phone นะครับ ด้วยนวัตกรรมเกมมิ่งนะครับสุดล้ำเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาแล้วไม่ว่าจะเป็น Gaming, เกมมิ่งโดมินา่าโ,โดมิเนเตอร์นะครับก็คือว่าเป็นแบบเทคโนโลยีใหม่ที่เขาใส่เข้ามาแล้วก็เป็นโสโลแกนของเขาด้วยนะครับที่บอกว่าให้ไปถึง3ด้าน,นในเรื่อง,องประสิทธิภาพว่าโดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารความร้อนครับอาจจะทำในเรื่องที่หลายคนเนี่ยให้ความสําคัญไม่ค่อยให้ความสําคัญมากนักละกันแต่ตรงนี้ถือว่าเรียวมีจัดเต็มนะครับ เพราะถ้าตัวเครื่องไม่ร้อนเนี่ยก็จะไม่หน่วงนะแล้วก็ทํางานได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับโดยตัวนี้ให้พื้นที่ระบายความร้อนนะครับมากที่สุดในเซกเมนต์เลยและใหญ่กว่ารุ่นก่อนถึง37%นะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเร็วขึ้นเครื่องก็ไม่หน่วงเวลาเครื่องมันไม่ร้อนนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการอัปเกรดระบบ Ultra Flag นะครับโดยเรือมี13 Plus หรือเรือมี13บวก 5G เนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่ มาเพิ่มเติมนะครับในเรื่องการชาร์จก็คือ80 ultra short นะครับคือใช้แบตเตอรี่เนี่ย1นาทีก็คือเร็วมากแล้วอย่างเงี้ยนะก็เล่นเกมได้สบายๆเลยนะครับแต่ีทชชาร์จไปถึง5นาทีก็คือไปกลจะยเล่นได้นานขึ้นอย่างเงี้ยเนาะบางคนก็ใช้งานมาทั้งวันแล้วตกกลางคืนก็อยากจะเล่นเกมแต่เอแบตที่ใช้มาหลางวันมันก็ไม่พอละจะชาร์จก็นานเหลือเกินต้องทิ้งมือถือเสียบปลั๊กไว้ทั้ง40นาทีองเียมันก็นานไปเนาะอันนี้ก็ช่วยให้การชาร์จเนี่ยเร็ ประสิทธิภาพนะครับของเรยวมี13 plus 5 G เนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซตเดโมซิตี้7300สเอชเอ็นเอเนจีนะครับที่ผลิตบนเทคโนโลยี4นาโนเมตรนะครับก็คือทำให้ตัวนี้เนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นและในส่วนของเรยวมี13 5 G เนี่ยจะใช้เป็นเดโมซ i ตี้3 0 0 5 G ครับก็ถือเป็น ที่ทรงพลังอยู่นะแล้วก็เตรียมพบกับการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรยวมี3ซีรีส์ได้เร็วๆนี้นะครับแน่นอนว่าถ้ามีโปรโมชั่นรายเด็ดเนี่ยเดี๋ยวเราจะแอบมาฝากกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการสนใจเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ กอดีนเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าในช้อปปีดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย,เ,ลยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code คท้ที่เราโชว์ไว้ ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิง์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะแต่ทั้งหมดนี้แหะครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจะก,กันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe เพื่ตามข่าวสารดีๆรีวิวดีดดและข้อที้เราต่อไป ช่องเรามีเฟซบุ o กแฟนเพจแล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและกล็มาดีข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย